คนงามที่ตามก็จอ
สวยเลยสิไอ้เต้าบ้าไป
เข้าสู่รายการแมวล่านะครับ ช่วงแมวล่าพาเพลินเออช่วงนี้เป็นการ take sound ดนตรีบัตรที่ดีสิเข้าสู่รายการแมวล่าเลยบัตรที่ดี
แล้วล่ะมาแล้ว
มาแล้วนะครับ ตอนนี้ไลฟ์ในกลุ่มเปิดแล้ว
ราคา
นะครับ พี่น้องนะครับ วันนี้รายการพิเศษวันนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมาหนางานบ่ได้วันนี้บัตรราคา 119 บาท
พิเศษที่หลีเพราะว่ามื่อนี้เขามีฮอตศิลปินรับเชิญ
แมนครับมาฮอดมาหึงเป็นที่เรียบร้อยเจ้าน้อยสิคืนห้านมามีเสียงเศร้าเสียง
แล้วว่าเป็นธรรมดาได้ป่ะนี่
เป็นหยัง
ศิลปินที่ติดหนึ่งในมาแรงของประเทศไทย
มาคือกัน
มาอยู่เวทีนี้ เพราะว่า
หนึ่งหนึ่งว่ามันหนึ่งธรรมดาหนึ่งสองคนเอาเป็นไปได้ยังไงว่าหนึ่งสองคนเอา
เออ หนึ่งสองคน เขาจะมาเวทีนี้ เวทีอื่นเขาไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเวทีนี้
แมน คิดดีพูดดี
วันนี้ซอใหญ่มาจากบ้านแพงมาเองเลย
มาเองเลย
นำอะไรมารถหนึ่ง
ว้า
โอ้โห
เออ
เออ
ซ้อนรุ่นมาเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอีกเลยเฮ้ย
รถขนาดใส่มาเต็มเลยดิ
ใส่แต่เงินขนแต่เงินมา
ปาด
อุปา
มาให้เอ่อคนสื่อมาอะไรนะโรมานินนามงศาโอ้มานี่
เอ อเพราะว่าหยังว่าตีบ้านคิวเพิ่นหลาย
บ้านชิววันไหล
บ้านคิวเพิ่นหลาย
เออ
คิวยัง
ชิวโจ
คิวมาก
เข้าสู่ช่วงรายการแมวล่าพาเพลินวันนี้นะครับบูธงานของเรานะครับ กับไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นหอมสดชื่น
มาแล้ว
นานสามเท่าผ้านุ่มปูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวมื่อนี้เบิ้งโปรโมชั่นพิเศษพี่น้อง
นานสามเท่า แมน วันนี้รถเป็นโปรพิเศษเลย
ใช
พี่น้องมาเที่ยวงานเที่ยวกันอย่าลืมจับใจกับบัตรกับเรือนใช่ครับ
่ โอ้ยก็ต้องห่วงพี่น้องครับหอมนาน
จากราคาสูงสูงๆลดลงมาจนไม่น่าเชื่อ
จากปกติราคา 40 บาทนะครับซองหนึ่งลดเหลือ
เออ
27 บาท แต่ท่านใดวันนี้ซื้อครบ 210 บาทรับไปเลยเสื้ออย่าง
ครับ
โอ้โห
เออ
สาดยางกูนั่ง
สาดยางกูนัง
เออ
เออได้มานั่งฮะ
วันนี้เมื่อนี้ก็มีข่าวดี
ข้าวดีอย่างเกะ
ตรงกับวันเกิดคนบางคน
ผู้ใดล่ะ
ข้างหลังห้องนี่แหละ
เสียนนท์นะครับ วันนี้แจกน้ำเครื่องดื่มทุกอย่างนะครับให้กับทีมงานเออมือนี้
ถูกต้อง ขอบคุณมาก
เอาก็เป็นแจกกันเกษียณร่น
เออ เห็นยัง
บูธงานของเราก็มีวันนี้
ครับ
ใช่
โอโมทีแต่ว่ายังไม่ทันได้แจก
ใช่ แจกแจกเมื่อนี้แจก วันนี้แจกมาตามเตรียมตัวแจกพี่น้องโดยเฉพาะเอาก้อนสิเขาสู่รายการแม่ลาก้อนสิโอสิจาอันใดพระที่อันใดกัน
เดี๋ยวสักครู่แจก ครับ
มาบักลามามีเสียงสักลูกมามานะ มาลูกมามา
มาน้องมานะ มาหาน้องมานี
โอ้ย
ไทยมานี่
น้องมานีเอาคนสอนนี่นักเรียนหน่อยนักเรียนเจ้าเคยได้ยินบ่
ตอน เจ้ามาอย่าง
ในในเรื่องนี้ดีดีนะเนาะเออ
เออ
เออ
ในเรื่องนั้นมันจะมีครบเลยมานะมาลูกมามา อันนี้เจ้าคิดว่าเป็นไผเนี่ย
มา
บิ๊กบี้
ฮะ
เจ้าคิดว่าเป็นไผ
บิ๊กบี้
มานะ
ที่ว่าปีตีปีเตอร์ยังเจ้าจ๋อเลยนี่
เจ้าจบ
มันบอกไปยังแหลม
นะโอ้เจ้าจ๋ออยู่พุ่นเนาะ
อ่ะ มานี่
อันนี้ถ้าถ้าเป็นเจ้าจ๋อคนนี้ก็ต้องเป็นเจ้าแก่แล้วนี่
อืม
มานะกับมานี มานะซี่มานีมานีซี่มานะ
วาย วาย
ชี้ชี้
ชี้
ชี้
แล้วมานะกับมานีก็ซี่กัน
ชี้กัน
เคยเคยได้ยินอันนี้ไหมจำได้ไหม
แม่ก็ได้
ว่า
มานีมานะจะปะกะคะมาละอะไร
เอามึงก็ได้เรียนน้ำหมูอยู่ติ
เออ เอาได้เรียกนะอันนี้
โอ้
อันนี้คือเจ้าแก่นี่
เออ
แก
เอาบางลายแนะนำตัวนะหลาน
โอ้
เจ้าแก่นี่เป็นไผเฮ้อ
มา
มา
สมัยข่อยบ่ได้เรียนแหม
ดีแล้วดีแล้วเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าโต
นั่งลง
เอาติ
เออได้เจ้าโตได้แล้วเว้ยเฮ้ยเป็นเจ้าโตให้ได้เฮ้ย
โอ้ยยัง
เจ้าโต
หมา
เอ้ยไม่ใช่นี่แกเอาบางลายแนะนำตัว
ไปไม่ครบเลยเนี่ย
บอกว่าพูด
ครับ น้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
ครับเพลงหนุ่มเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
แมนครับ
พี่น้องมาหลอด
อ่ะ โอ้ย
พูดดี อยากฟังคำนี้แหละ
กวนกูดีดีบอกหน่อยมันสิบอกอย่างมันก็บ่เว้าทั่วเลยสิมาลงกูได้ว่าบ่ให้บักกันเงาะเว้าแน่ว่าซั่นว่าฮะ
ไอ้เสื้อว่าเสื้อแขวมันดีๆนี่เอ็ด
อ่ะให้มันบอก ให้มันบอก
มันไปปาดถิ่มมาเล่นมันเอาให้มันเว้าบัดที่นี่
หมาคันหมาคันหวยเออประยุทธ์
เอา
มานี่ มานี่
ตลกไปยังบ่มีอารมณ์คมไข่อย่างจักอย่าง
อยากเป็น
ว่า พี่น้องบอกแล้วพยยุทธ
อยากเป็น
ตัดแต่ตั้งหมู่บอกเงาะให้บ่เงาะเว้าแน่ซั่นมื้อนี้สิบ่เงาะเว้าบ่ได้เนาะเงาะเว้าละ
เนี่ย
ยืนดีๆ แล้วก็มองหน้าแฟนเพลง พูดแบบจริงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณแบบจริงใจ
เป็นเอียง เป็นเอียงมึง
มึงจะลำนาที่ล่ะ
มึงทั้งหมดแถวตรง
เออพูดพูดเอาไปเออ
ถ้า
คนแหวนรถตัวหากจะได้เดี๋ยวมาเกิดบอกพอเอ้ย
ฟังพ่อ อยากเป็นศิลปิน
ไม่ไม่อยากเป็น
เออ
อยากเป็นไหม
อยากเป็นครับ
อยากเป็นแล้วมองดูหน้าแฟนเพลงแล้วพูดอะไรก็ได้ พูดแบบจริงใจ
แบบจริงใจเนาะ
ขอบคุณแฟนๆอ้าว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูสิบอกให้เพิ่งเป็นตัวอย่าง
ครับ
บอกให้ให้นี่ให้แฟนเพลงหน่อยเสียเออ
ครับ
แฟนเพลงที่เคารพครับ
แฟนเพลงที่เคารพครับ
ผมอยากจะบอกว่า
ผมบอกจะบอกเอ่อผมอยากจะบอกว่า
ผมอยากจะบอกว่า
ผมอยากจะบอกว่า
คนที่เขาชื่อว่าหลอดนะ
คนที่เขาชื่อว่าหลอดนั่น
ที่เป็นโคศกอยู่วงสาวน้อยน่ะ
ที่เป็นครูสุขอยู่สาวน้อยนั่น
เมียน้อยเยอะมาก
เมียน้อยเยอะ
เอาจริงใจไหมเอาจริงใจ
เจ้าข้าเจ้าข้าคอยบอกดิเอา
มึงเอาจริงใจไหม
เอาบอกไหม
มึงบอกแม่
เออเขามีเมียน้อยถึงเจ็ดคน
มึงบอกแม่
เขามีเมียน้อยถึงเจ็ดคน
แต่ไม่เขาจริงใจคือกูเออเอาแบบจริงใจ
เอาเอา แต่
และอีกสองคนเนี่ย เป็นเก้า
และ และอีกสองคนน่ะเป็นเก้า
เป็นแฟนที่เคารพครับ
แฟนๆที่เคารพครับ
เฉพาะแถวชลบุรีนี่
เฉพาะแต่ชลบุรีนี่
วัดหนองกำเนี่ย
เอียงก่อน
วัดหนองกำเนี่ย
วัดหน้องกำเนี่ย
ถ้าขี่รถไปเนี่ยขี่ขี่ถ้าไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ได้นะเหยียบเมียไม่ใช่หลอด
กูว่าแล้ว
ข่อยไม่ได้ว่า
คนเดี๋ยวนะนะ
ฮะ
คนล่าสุดเนี่ยไม่ใช่หรอชื่ออะไร
อีติก
บ่แมนแล้ว
กูรู้อยู่
สิครับ
เอาแม่หยังมันเป็นหยังอย่าพากันที่หน้าที่หลังจะเอาเรื่องจริงมาเว้าเรียนที่
เออใช่
ซื้อ ซื้อหยังก่อน
อัน อันเก้าคนมันบ่แมน
จากคนล่ะพอยุน
อ่ะ
จากคน
เล่นเล่นให้เป็น เล่นให้เป็นเล่น
พอหลอดพอหลอด
ฮะ
นะ
พอหลอด
ฮะ
เล่นไม่เป็นอย่าเล่น
ข่อยไม่ได้บอกเด้
ฮะ
ข่อย
ย่าไม้ย่าไม้ไก่ปากได้ไหมลูกมันแตก
ข่อยรู้จักซื้อแล้ว มันบรอ
เออ
เขาบอกข่อยว่ามันซื้ออีปีพะนะ
เดี๋ยวอีปีแม่มึงตายบ่มีหรอก กูก็อำเราไปซื้อเศร้านี่อะไร
ซื้อว่าหยัง
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องมานะ check sound ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ศิลปินขึ้น check sound บนดนตรีบนเวทีนะครับ
อีปีอีปี
อ่ะเพลงยัง
เล่นไม่เป็นอย่าเล่น
ๆเอาฮะ
หนุ่มลงไม้พ่ายรัก
ข่อยไม่ได้บอกเด้อว่า
มึงก็เหมือนกัน ถ้ามึงพูดไม่เป็นมึงวางไมค์มา
เอามาน่ะ
อ่ะน้องมาหน้ามาเลยครับ
แม่นแม่น้องปาย
อาจารย์ แฟนออกไป อีแม่กูอยากเราอยู่ไปแปลนอนอะไรน้ำเล่าอยู่